แต่ อย่างว่านะเรามา
เพราะว่าแบบว่า
แบบ เราไม่เคยมาไงมันก็ ดูตื่นตาตื่นใจ
ที่เขาไป
เดี๋ยวไปทับเบิกเขา
ที่เขาไปอย่าง
แล้วก็เบื่อแล้ว
คิดว่าเขาไปอย่าง
ดรแซวไงบอกว่าอะไรเที่ยวนี้จะไปเที่ยวป่ากันเลย
ไม่มี
แล้วที่ ประธานส่งให้อ่ะรถไฟ
เขายัง
กาญจนบุรี
เขายังไม่กำหนดราคาแล้วก็ยังไม่เปิด หรือว่าเที่ยวแรกใน1 กรกฎาคมหรือไง
อ๋อ
ยังไม่เปิดราคา แล้วก็ยังไม่เปิด ไอ้
หรือตอนที่ป้าเดินไปลืมให้เอาร่มที่นี่ลืมไป
ที่ชัดเจน
คงต้องจองกัน ยาวเป็น2 เดือน3 เดือน
อันนี้ลูกกระป๋องที่ผมไปที่ ลูกกระป๋อง
มุกไอ้บ้อง
บอลเขาดีนะ
โดเรมอน
เขาจะถามกันนี่นะถ้าเอามันก็เหลือน้อยนะ ถามเลยถ้าเอามันก็เหลือหลาย ถามกันเรื่องว่าเออเอาหรือไม่เอาเลยก็ว่าเออมึงกินไม่ถามเลย
คนมีน้ำใจ
เออ โอ้โหน้ำแร่ที่นี่นะ น้ำแร่ที่นี่เนี่ยมันผลมากเลย คล้ายกันที่ไหน
เดี๋ยวพูดแบบนี้เดี๋ยวกูจะถีบลงบ่อ
โอ้โห